ศาลสั่งจำคุก 16 เดือน นริศร อดีต ส.ส.เพื่อไทย เสียบบัตรแทนกัน เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2565 ที่ผ่านมา ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สนามหลวง ศาลอ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่ อม.36/262 ที่อัยการสูงสุดเป็นโจทก์ นายนริศร ทองธิราช อดีต ส.ส.สกลนครพรรคเพื่อไทยเป็นจำเลย คดีเสียบบัตรแทนกัน โจทก์ฟ้องว่าขณะเกิดเหตุจำเลยดำรงตำแหน่ง ส.ส.เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2556 มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาวาระที่ 2 เพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม เวลา 17:33 น.จำเลยนำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นบัตรจริงของจำเลยและของสมาชิกรัฐสภารายอื่นหลายใบ เสียบเข้าไปในเครื่องออกเสียงลงคะแนน และกดปุ่มเพื่อแสดงตนและลงมติ ต่อมาเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2565 เวลา 16:43 น.จำเลยนำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นบัตรจริงของจำเลยและของสมาชิกรัฐสภารายอื่นจำนวนหลายใบ เสียบเข้าไปในเครื่องออกเสียงลงคะแนนและกดปุ่มเพื่อแสดงตนและลงคะแนน และขอให้ลงโทษตามพรป.ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2542 มาตรา 123/1 พรป.ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามทุจริต พ.ศ. 2561 มาตรา 172 ประกอบด้วยประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 นับโทษจำเลยต่อจากโทษจำคุกในคดีอาญาหมายเลขที่ อม.8/2565 ของศาลนี้ จำเลยได้ให้การปฏิเสธ ข้อเท็จจริงจึงฟังได้ว่าการกระทำของจำเลยตามที่ปรากฏในคลิปวิดีทัศน์เป็นเหตุการณ์ตามฟ้อง แม้ต่อมาคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้มีการประกาศรัฐธรรมนูญ 2550 สิ้นสุดลง ยกเว้นหมวด 2 แต่ก็หาได้มีผลกับการลบล้างว่าไม่มีการกระทำของจำเลยอันมิชอบด้วยกฎหมายเกิดขึ้น หรือมีผลกลับกลายเป็นว่าการกระทำของจำเลยไม่เป็นความผิด การกระทำของจำเลยตามฟ้องเป็นการกระทำตามวันเวลาความผิดในแต่ละคราว อาศัยเจตนาในการกระทำผิดต่างหากจากกันได้ จึงเป็นความผิดสองกรรม พิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามพรป.ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2542 มาตรา 123/1 เป็นการกระทำความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 องค์คณะผู้พิพากษาเสียงข้างมากให้ลงโทษจำคุกกระทงละ 1 ปี คำเบิกความของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิพากษาอยู่บ้าง มีเหตุบรรเทาโทษลดให้ 1 ใน 3 ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 คงจำคุกกระทงละ 8 เดือน รวม 2 กระทงเป็นจำคุก 16 เดือน พฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรง แม้ไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยกระทำความผิดใดๆมาก่อน ก็ไม่มีเหตุเพียงพอที่จะรอลงโทษแก่จำเลยได้ ส่วนที่โจทก์มีค่าขอให้นำจำเลยต่อศาลของจำเลยในคดีหมายเลขดำที่ อม 5/2565 ของศาลนี้นั้น เนื่องจากคดีดังกล่าวศาลยังมิได้คำพิพากษาคำขอให้ยก
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.